Or other birds similar to it, yeah? The amount that you got for your other sheep.
Yeah, it was.
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันหยังบัดนี้วันพฤหัสเนาะ มื้อนี้เป็นวันพฤหัสบดี มื้อนี้ก็คือเก่าล่ะพี่น้องเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ มื้อนี้สิ ปิ้งขนมปังให้แมทธิวแล้วก็จะทา น้ำพริกเผาผู้ใดเคยกินแหน่ <laughs> คือสิมีคนเคยกินดูอยู่ดอกเนาะอยู่เมืองไทยเนาะแมทธิวสิกินน้ำพริกเผาได้มื้อนี้ มื้อวานนี่ข้อย ทาให้แมทธิวล่ะให้เลาลองไปซิมเบิ่งเลามักแซ่บเพิ่นว่าขออีกอันหนึ่ง ก็เลยสิทาน้ำพริกเผาเนาะ บ้านเฮาก็สิ ปิ้งขายยามมื้อเช้าเนาะรสชาติน้ำพริกเผาโน่นนี่นั่นเนาะสารพัดของกินแซ่บๆอยู่เมืองไทย อีสาเด้ <laughs> บ่ต้องเฮ็ดไปซื้อเอาโลด <coughs> กับไอ้ไส้กรอกมื้อนี้พี่น้อง เมื่อวานนี่ก็ฝนตกสองมื้อ อากาศมันบ่ค่อยดีนำเมื่อวานเมื่อก่อนอากาศฝนตกอะนะฝนตกรินๆครึมๆจืนๆแฉะๆเมื่อวาน มื้อนี้อากาศดีข้อยก็เลยถ่ายวิดีโอในจักหน่อยเนาะเพื่อหายคิดถึงกันเจสสิก้าก็เรียนออนไลน์คือเก่าล่ะพี่น้อง แต่แมทธิวก็เรียนออนไลน์ ทั้งเรียนทั้งเรียนแมทธิวอะ เรียนอยู่สามวิชาตะกี้เรียนสองเทอมที่แล้วเรียนสอง วันนี้อันประเทศอังกฤษนี่เขาสิ เปิดวันที่8พุ่นพี่น้องเดือนหน้าวันที่8เดือนหน้า เปิดเทอมมาศึกษาเขาสิเปิดเทอมวันที่8เดือนหน้า มีนาคมเนาะ บางสองสามมื้อนั่นข้อยก็ได้ยินข่าวเนาะไอ้คนไทยถูกทำร้ายนะพี่น้องคนไทยถูกทำร้ายอีกแล้วล่ะ <coughs> แบบเราสิขอเลิกอะนะแล้วจะขอเลิก บัดนี้ผัวบ่อยากบ่ยอมเลิกนะก็เลยผิดกัน ก็เลยเอามีดไปเสียบไปแทงกันจังซี่นะพี่น้องก็ผิดกันนั่นล่ะผัวเมียผิดกัน ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะใครแน่เราบ่ตายเราบ่เสียชีวิตก็ต้องเลิกกันไปแยกทางกันไปนะเนาะ <coughs> จังว่าค่ะผู้ใดสิเลือกสามีก็เบิ่งดีๆพี่น้องเบิ่งดีๆว่าเขาเป็นนิสัยใจคอแบบใด เป็นนิสัยใจคอแบบใดเป็นตาอยู่ได้ บ่เป็นตาอยู่นำเขาได้บ่นะเพราะว่าเฮามาอยู่นี่ซ้ำมาอยู่ตัวคนเดียวเด้พี่น้อง ถึงสิมีหมู่มันก็บ่คือกันกับอยู่บ้านกับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องเฮาเด้พี่น้องถึง เพราะว่ามันเป็นอิหยังที่บ่มีไผมาได้มาเห็นมาอิหยังนำจั่งซี้นะพี่น้องมันเป็นอิหยังที่แบบ เวลามีปัญหามาเฮาก็คือจั่งอยู่โตคนเดียวจั่งซี้นะพี่น้องคือมีหมู่ก็คือจั่งบ่มีนะเว้าจั่งซี้ซะ เพราะว่าเฮาสิเอาปัญหาไปให้เขา มันก็บ่แม่นเรื่องนะเขาอาจสิมีปัญหาหนักกว่าเฮาก็ได้แต่ว่าเขาบ่มาเว้าให้เฮาฟังจังซี้นะพี่น้องแต่ละคนเขาก็มีปัญหาแตกต่างกันไปเนาะ ลูกติดลูกเติดพอ แม่ยงแม่ย่าที่อยู่ที่กินอิหยังจังซี้นะเรื่องลูกเรื่องผัวเรื่องสุขภาพอิหยังก็ว่ากันไปเนาะสำหรับข้อยก็ เมื่อวานก็ปวดหัวพี่น้อง ปวดหัวสองมื้อปวดหัวสองมื้อนะปวดหัวแบบมันก็บ่แม่นว่าปวดนะมันเป็นมึนๆตื้อๆนะคล้ายๆว่าบ่ามันแข็งแล้วมันตึงไปใส่หัวจังซี้เนาะ เมื่อคืนเขาก็เลยคิดพ้อเขาก็เลยอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรนะพี่น้อง ก็มื้อนี้ตื่นขึ้นมาก็ยังมึนๆอยู่แต่ว่าก็ยัง ก็ดีขึ้นจักหน่อยว่าซั่นซะพี่น้องดีขึ้นจักหน่อยมื้อนี้นะ หั่นล่ะเนาะมื้อไอ้ เป็นจั่งใดช่วงนี้ คนติดเชื้อหลายบ่ช่วงนี้ก็รู้สึกว่า ติดน้อยลงเติบอยู่พี่น้องติมื้อวานนี้เนาะเขาก็อัปเดตประมาณ 19,000 เนาะติดเชื้อเพิ่ม 19,000 แล้วก็ตายประมาณ 1,300 1,300 กว่าๆก็ถือว่าลดจาก 60,000 เนาะพี่น้อง ก็ลดจาก 60,000 60,000 ช่วงแรกๆที่เขาล็อกดาวน์น่ะเนาะก็ 60,000 50,000 40,000 30,000 เหลือหมื่นกว่านี่ก็ถือว่า ดีขึ้นหลายเติบอยู่เนาะแล้วก็ คนตายเพิ่มก็ 1,300 จาก 1,800 1,900 ก็เหลือ 1,300 เนาะก็ถ้าเบิ่งต่อไปพี่น้องว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะพวกก็ เขาก็สิมีไอ้ผู้ใดมีปาร์ตี้ปาหยังเขาก็สิมีการปรับการหยังเพิ่มขึ้นมาอาจสิมีผลก็ได้กับ เป็นหยังไอ้คนติดก็ลดลงคนตายก็ลดลงนิดหน่อย <laughs> แต่ว่าในความเป็นจริงก็ยังมีความรู้สึกว่ามันยังหลายอยู่แต่ว่ามันก็ดีขึ้นกว่าแรกๆเนาะเดือนนี้ก็เป็นเดือนสุดท้ายของฤดูหนาวพี่น้องเดือนหน้า ก็เป็นฤดูใบไม้ผลิเนาะ อาทิตย์หน้ารู้สึกว่าเขาเขียนไว้ในอัน weather น่ะนะพยากรณ์อากาศว่าสิมีหิมะคันมีหิมะเขาก็สิได้ไปเล่นหิมะกับแมทธิวอีกพี่น้อง ก็สิได้ม่วนอีกก่อนสิเบิดฤดูหนาวเนาะก็ถ้าเบิ่ง ว่ามันสิตกบ่ลางเทื่อเขาเขียนไว้ว่ามันสิตกมันก็บ่ตกก็มีนะพี่น้องมันก็บ่แน่บ่นอนเนาะ นั่นล่ะไอ้ช่วงนี้พ่อหนูเจสสิก้าเราก็ซ่อม conservatory ได้สิพาไปเบิ่งพี่น้อง จะได้นานไหมล่ะเนี่ย เอาไหมเอาไหมเราจะนับดูว่ามีกี่ minute I want to count how many minutes you can do.
Minutes, I can do it for like 20 seconds.
3 second.
No, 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 no. Oh God, no, no, no.
10 second.
And that was even worse. <laughs> Why can't I do it? Oh, also, I did it on my own.
7 second.
Oh. <laughs> Oh my god, why can't I do it? Okay.
2 second.
Oh my.
1 second.
Well, why can't I do it?
4 second.
I mean, why? Whoa.
2 second.
Okay, I need to do it higher. Why can't I do it?
4 second. 3 second. <laughs> ฮัลโหลท่านผู้ชมหน่อยเร็ว
Well, these are crispy.
เออพาไปกินนี่พริกหน่อย
Yeah, well, after I've done something.
ไม่ที่เห็นนกมาอยู่ข้างนอกนะ สเกิร์ตสีอะไร
White.
ซื้อไว้อีกแหละ
I guess.
จะให้มันเยอะหลายแต่มันกินไม่หมด
Yeah, of course. I mean, it's just a one-off, but yeah.
แม่ทิวเป็นไรแม่ทิวโกรธอะไร
I don't know. Did you say something to him?
No.
<laughs> Exactly.
I take video and he run away.
Yeah, he ran away.
Run away, run away. แล้วจะหาเห็นไหมคาดอ่ะคาดจะหาเห็นไหม
The what?
คาด your card.
Oh, yeah, my card. No, probably not. Maybe a bit more. Okay, that's a spoon.
เอาวันนี้ไม่เรียนหนังสือเหรอลูก
What?
Not learn anything today ป่ะ
I mean, I did.
เหรอ
Yeah.
ไหนล่ะ
Mm-hmm.
กี่บาท
£20.
หูคือแพงแต่
Mm-hmm.
Expensive. You buy from where?
Bershka.
ฮะ
Bershka.
Where is it first กะ China?
No.
เหมือนกันนั่นแหละ Similar.
Don't you literally just say the same thing? <laughs> I can't tell. I don't know what letters sound like.
แม่ yeah, letter different one. แมทธิวสงสัยคำว่าหมามากับหมามันแปลว่าหยังมาก็แปลว่า come ค่ะว่ามา come here จังซี่นะหมานี่ก็แปลว่า dog เพิ่นว่ามันคือเสียงคือกันแท้เพิ่นว่า มันว่ามันคือกัน ไอ้ที่ว่าคำว่าหมากับหมามันคือกันเพิ่นว่าหมาไหนพูดสิหมา
Ma.
มา
Ma.
มันคนละอัน
Ma. Ma. <laughs> I'm saying the same.
ไอ้ที่ว่ามันคือ
I'm not saying it differently.
กัน
Ma, ma.
มาหมาไม่ใช่มามาหมา
Ma, ma, ma. I'm saying both.
หมา
Ma.
เออ มันยาวกว่ากัน มา is shorter หมา is longer.
Which one? Which one's longer?
หมา is longer.
I don't know which one that is. Tell me.
หมา is dog.
Okay, so the longer one's the dog then.
ไหนพูดสิหมา
Ma.
is dog.
Dog.
มา
Ma.
is มา come here like a มานี่มานี่
Why didn't you say that then?
ฮะ
I'm confused.
มาเที่ยวพี่บะพี่น้องก็สิไปปูพรมทำทาสีทำความสะอาด แล้วก็
I wouldn't go in. It smells of chemicals in there.
นี่เลยแล้วก็สิเตรียมปูพรมพี่น้องก่อนเขาสิปูพรมเขาก็ปูอันพลาสติกก่อน
Get some snacks.
ทำไมกินแต่ขนมไม่กินข้าว
I'm really bad, yeah.
I'm really hungry.
แล้วจะกินอะไร
I'm really bad, yeah.
Anything.
Dad.